เสียงอะไรอ่ะ ฮะ เสียงอะไร เฮ้ นั่นมัน UFO นี่ มันมาจากไหน UFO ของ SirenHead หรือเปล่า เฮ้ มันไปแล้ว นั่นไง SirenHead มันกำลังวิ่งหนีอะไรน่ะ ฮะ คุณยายแกรนนี่กำลังวิ่งไล่ตาม SirenHead แสดงว่ากำลังตีกันแน่เลย ฮะ SCP วิ่งไล่ตามคุณยายแกรนนี่ อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว ต้องโทรแจ้งตำรวจด่วน ฮัลโหลครับ คุณตำรวจ พอดีเจอ SirenHead ครับกำลังยกพวกตีกัน
โอเค รับทราบ ทางเราจะรีบประสานงาน ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปกำจัดเดี๋ยวนี้แหละ
ฮะ เสียง SirenHead มาอีกแล้ว นั่นไง มันกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่าง ดูสิ มันกำลังวิ่งอย่างไวเลย ฮะ SCP กำลังวิ่งหนีอะไรนั่นน่ะฮะคุณยายแกรนนี่กำลังไล่หวด ดูอีกครั้ง กำลังจะโดนไล่หวด ฮึบ มาแล้ว ดูจังหวะนี้นะ ฮึบ หูยเกือบโดนน่ะ เนี่ยเฉียวแขนไปหน่อยเดียวเอง
ขณะนี้หน่วยซุปเปอร์ข้าวปุ้นกำลังออกปฏิบัติการกำจัด SirenHead
กำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมติดตามชมภาค 2 นะครับ ท่านใดนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเราอย่าลืม กดติดตามหรือว่า Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ